คำพูดที่ว่ากินอาหารครบหมู่ นอนไม่ดึกออกกำลังกายเป็นประจำ 15 พยางค์เนี่ย 15 พยางค์แค่นี้มันไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับความสูงของน้องได้หรอก เพราะอะไร คือมันเป็นแค่แบบประเด็นสำคัญไง ประเด็นสำคัญหัวใจหลักๆสำหรับบันไดสู่ความสูง แต่เรื่องราวที่มันอยู่หลังประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องราวมีเนื้อหามีข้อมูลเยอะนะ เราจะทำยังไงให้ร่างกายเราพร้อมอะถ้าร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยโอกาสที่เขาจะเติบโตขึ้นอย่างที่เราต้องการมันก็ลดน้อยลง การที่เราจะมาจัดการเรื่องนอนเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายให้มันประสบความสำเร็จ work เนี่ยนะคะ เราควรเริ่มต้นรู้อะไรบ้างดังนั้นแทนที่พี่โหน่งจะมาเล่าทุกอย่างให้ฟังในคลิปเดียว พี่โหน่งจะมาแนะนำคลิปสำคัญสำคัญ 12 คลิปค่ะ ที่จะช่วยให้น้องนะคะ หรือว่าลูกของเราเนี่ยมีโอกาสเพิ่มความสูงได้มากที่สุด มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนทักมาหาพี่โหน่งแล้วบอกว่าข้อมูลในคลิปสังเวียนสูงวัยเนี่ยเป็นประโยชน์แล้วช่วยในเรื่องการวางแผนความสูงของลูกได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะโหยปลื้มอ่ะแล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนที่เขียนมาใต้คลิปทักมาใน inbox เพื่อที่จะมาบอกข่าวว่าหลังจากที่เขาทำตามที่พี่โหน่งแนะนำในหลายๆคลิปในช่องสังเวียนสูงวัยก็ปรากฏว่าสูงเพิ่มขึ้น บางคนอยู่สูงมาสักพักแล้วก็กลับมาสูงขึ้นอีกดีใจมากๆเลยค่ะ นี่แหละคือรางวัลจากที่เราพยายามลงมือทำแล้วต้องขอบคุณเลยค่ะ ที่แบบไว้วางใจในทุกๆคำแนะนำที่พี่โหน่งให้นะคะ เริ่มต้นพี่โหน่งอยากจะแนะนำคลิปนี้ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่เราควรจะรู้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ growth spurt เวลาที่เราพูดถึงเรื่อง growth spurt เนี่ยหลายคนอาจจะงงไงว่าเอ๊ะเราจะสังเกตยังไงให้มันเริ่มตรงไหนนะเอ๊ะหรือว่าเราผ่านไปหรือยังนะคะไม่ชัวร์แบบนี้ดังนั้นเช็คคลิปนี้เลยค่ะ 6 สัญญาณบ่งชี้ growth spurt นะคะ คือ growth spurt เนี่ยเป็น moment ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ หลายคนเนี่ยรอคอยเพราะว่าเรารู้กันอยู่นะว่าช่วง growth spurt เป็นช่วงที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสูงเนี่ยเยอะมากๆเลย เราก็ไม่อยากจะพลาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่โหน่งถึงได้เปิดประเด็นด้วยคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยค่ะ เข้าใจก่อนว่าจุดเริ่มต้นของความสูงของลูกของเราหรือของตัวน้องเนี่ยเริ่มตรงไหนดูยังไง อย่าพลาดคลิปนี้ค่ะ คลิปที่2นี่ก็อย่าหาว่าพี่โหน่งมาบั่นทอนจิตใจน้องๆนะ มันเป็นคลิปที่ต้องบอกเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะพิสมัยเท่าไหร่ เพราะว่าพี่โหน่งจะมานำเสนอในเรื่องของ 6 สัญญาณเตี้ยโตไปไม่สูง โอ้ยคืออย่างนี้ค่ะ เรื่องของ 6 สัญญาณเตี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับบางคน ต้องบอกเลยนะว่าบางคน แต่ถ้าบางคนนั้นรู้ก่อนแต่เนิ่นๆก็จะสามารถที่จะไปแก้ไขนะคะ เมื่อเราแก้ไขได้ทันท่วงที โอกาสที่เราจะสูงขึ้นสูงเหมือนเพื่อนๆก็มีสูงอะค่ะ แต่ถ้าเราไม่รู้เราไม่ทันได้แก้ไข เราก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่สูงในที่สุดนะคะ คือคลิปที่พี่โหน่งจะแนะนำทั้ง 12 คลิปเนี่ยมันจะอยู่ใน playlist ปั้นลูกให้สูงค่ะ ดังนั้นเมื่อน้องดูคลิปนี้จบคลิปปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อจบแล้วเนี่ยมันจะ automatic เล่นคลิปถัดไปก็คือคลิปแนะนำคลิปที่ 1 ทันที เมื่อจบคลิปที่ 1 มันก็จะไล่คลิปที่ 2 ทันทีเลยค่ะ ปัจจัยเรื่องของความสูงนอกเหนือจากกรรมพันธุ์มันก็จะมีในเรื่องของอายุอาหารฮอร์โมน และก็การออกกำลังกายค่ะ เรื่องของอายุมันไม่ใช่เป็นแค่เพียงตัวเลขที่เราสามารถที่จะลบทิ้งแล้วก็ใส่ตัวเลขใหม่ได้นะ มันเป็นวัฏจักรของชีวิตถูกไหมเรื่องของอาหารเนี่ยพี่โหน่งมี 2 คลิปมาแนะนำค่ะ ซึ่ง 2 คลิปนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ตอบทุกเรื่องเกี่ยวกับอาหารแหละ แต่เวลาที่เราพูดถึงอาหารที่มันแบบเฮ้ยจำเป็นสำหรับช่วงความสูงอ่ะจะไม่พ้น 2 เรื่อง เรื่องแรกนี่ก็คือ top hit มากก็คือในเรื่องของแคลเซียมนะคะ ซึ่งพี่โหน่งมองดูว่าคลิปนี้แหละเป็นคลิปที่ควรจะมาพูดเยอะมากเลย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้น้องตัดสินใจว่าน้องควรที่จะทานอะไรเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยเราได้รับแคลเซียมเพียงพอ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่โหน่งเลือกคลิปนี้ค่ะ นมไหนดีทานช่วงไหน work นะคะ คลิปนี้จะช่วยทำให้น้องเข้าใจว่านมเนี่ยที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีประเภทประมาณไหนแล้วเราควรจะเลือกแบบไหนเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับร่างกายมากที่สุด มาดูอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารเป็นคลิปที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรือยังไม่ทันนึกนะคะ ก็คือเรื่องของโปรตีนจะเจริญเติบโตดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับโปรตีนแต่ละวันเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า ดังนั้นก็ดูมาดูคลิปนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปที่พี่หนุ่มพูดเรื่องของโปรตีนนะคะ ว่าเอ๊ะควรจะทานประมาณเท่าไหร่ยังไงนั้นเวลาที่เราพูดเรื่องของโปรตีนเราจะไม่ใช่แค่ว่ามาดูเฮ้ยมีอาหารกลุ่มไหนที่มีโปรตีนสูงแค่นั้นไม่พอเราต้องคำนวณให้เป็นด้วยค่ะว่าจะต้องทานในปริมาณเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ต้องบอกเลยนะคะเหมาะมากเลยสำหรับคุณแม่ เพราะว่าเราจะมาดูแลในเรื่องของเมนูอาหารของคุณลูกใช่ไหมเราก็จะสามารถที่จะได้รู้เลยค่ะว่าเราจะควรจัดสรรเมนูประเภทไหนนะคะ ที่จะเหมาะกับการเจริญเติบโตของลูกนั่นเองค่ะ นอกเหนือจาก2คลิปอาหารจริงๆมันมีคลิปอื่นอีกนะคะ ที่พี่โหน่งพูดเรื่องของอาหารน้องก็สามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะ คราวนี้นะคะมาถึงที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมน เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันจะแบบเหมือนเราจะไปคิดเรื่องของ growth hormone ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะคะมันมีอีกหลายฮอร์โมนค่ะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของตัวน้องของลูกของเรานะคะ พี่โหน่งมีคลิปหนึ่งมานำเสนอค่ะ 5 ฮอร์โมนนะเพิ่มการเจริญเติบโตเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะว่าพี่โหน่งจะมาเล่าเรื่องฮอร์โมนแบบงัดข้อมูลออกมาจัดเต็มไม่ใช่เลยค่ะพี่โหน่งสรุปย่อยให้แบบง่ายๆฟังง่ายๆเข้าใจง่ายนะคะเพราะฉะนั้นไม่หลับแน่นอนเลยค่ะคลิปนี้ พี่โหน่งจะเล่าให้ฟังว่าเราควรจะนอนยังไงเพื่อให้ร่างกายเราสามารถที่จะผลิตโกรทฮอร์โมนได้มากๆการที่เรานอนดึกเนี่ยเป็นการขวางการผลิตโกรทฮอร์โมนแต่ถ้าจะมาบอกแค่เลี่ยงซะพี่โหน่งมาขู่ให้ไม่นอนดึกเฮ้ยหลายคนอาจจะไม่ฟังพี่โหน่งนะดังนั้นเนี่ยต้องงัดดูคลิปนี้นะคะซึ่งเป็นคลิปที่พี่โหน่งเล่าถึงว่าเฮ้ยวิธีการที่เราจะผลิตโกรทฮอร์โมนในช่วงระหว่างหลับเนี่ยมันมีข้อมูล back up ยังไงพอน้องเห็นภาพน้องจะอ๋อเลยแล้วน้องก็จะเข้าใจเลยแล้วน้องจะรีบนอนแต่หัววันนั่นเองค่ะและแล้วก็มาถึง moment ที่สำคัญนะพี่โหน่งเชื่อว่าหลายคนรอฟังค่ะว่าพี่โหน่งจะเสนอคลิปไหนดีที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายก็มี2คลิปค่ะคลิปแรกนะก็จะเป็น9ท่าออกกำลังกายชนะกรรมพันธุ์ค่ะโอ้ยฟังชื่อคลิปแล้วรีบอยากเปิดดูทันทีเลยต้องบอกเลยนะคะคลิปนี้เนี่ย work มากหลายคนลองทำแล้วก็ปรากฏว่าความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นคลิปนี้เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการบริหารนะในเรื่องของเอ็นข้อต่อต่างๆเพราะว่าอะไรเวลาที่ร่างกายเรากำลังเจริญเติบโตเนี่ยกระดูกมันยืดขึ้นนะคะซึ่งมันจะยืดในอัตราที่รวดเร็วแต่ว่าตัวข้อต่อกล้ามเนื้อต่างๆเอ็นอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะแบบพัฒนาไม่เร็วเท่าดังนั้นการที่เราเอ็กซ์ไซส์ในส่วนข้อส่วนเอ็นนะส่วนกล้ามเนื้อให้มันเติบโตแข็งแรงเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้กระดูกเนี่ยเติบโตดีขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ห้ามพลาดแต่ถ้าใครมองดูว่า9ท่าเยอะไปพี่โหน่งขอน้อยหน่อยได้ไหมนี่เลยค่ะคลิปนี้5ท่านะจ่ายสูงอยู่บ้านเพิ่ม5เซน5ออกกำลังกายนะที่จะช่วยให้แบบว่าน้องสามารถที่จะอยู่บ้านออกกำลังกายที่บ้านได้เพราะว่าเป็นคลิปที่พี่โหน่งออกในช่วงโควิดไงหลายๆคนไม่สามารถที่เข้ายิมหรือว่าออกกำลังกายนอกบ้านได้ไม่สะดวกดังนั้นก็เลยเป็นคลิปที่พี่โหน่งเรียกว่ามาปรับเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์นะคะคราวนี้เวลาที่พี่โหน่งพูดเรื่องของการออกกำลังกายมันไม่จบแค่2คลิปนี้ไงเพราะว่าหลายคนเขาไม่ได้ออกกำลังกายแบบนี้เขาเป็นแนวแบบนักกีฬาถูกไหมหรือว่าบางคนเนี่ยชอบออกกำลังกายแบบชอบวิ่งอยู่แล้วชอบปั่นจักรยานหรือว่าชอบโหนบาร์เพราะฉะนั้นก็จะมีคำถามเยอะแยะขึ้นมานี่เลยค่ะพี่โหน่งแนะนำคลิปนี้ ซึ่งเป็นคลิปที่พี่โหน่งทำ QA เรื่องของการออกกำลังกายมีน้องๆบางคนทักถามพี่โหน่งมานะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าโดยส่วนใหญ่คำถามก็จะมีความคล้ายกันต่างกันบางเรื่องนะคะหญิงชายก็อาจจะมีเรียกว่าโฟกัสกันคนละอย่างกันนะคะซึ่งพอพี่โหน่งมาจัดนะใส่ไปใน Q&A เนี้ยน้องฟังดูก็จะรู้เลยว่าอ๋อเราจะไปเตรียมเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย แบบไหนยังไงให้มันเหมาะกับตัวเรา แล้วก็เหมาะกับเวลาที่เรามีนะคะ QA นี้ห้ามพลาดค่ะ เราไล่มาทั้งหมดเนี่ย9คลิปแล้วนะคะเหลืออีก3คลิปงั้นมาดูกันนะคะว่าคลิปที่10เนี่ยคืออะไร เรารู้แล้วเรื่องอาหารเรื่องฮอร์โมนเรื่องการออกกำลังกายแต่บางคนก็อาจจะเริ่มคิดว่าเอ๊ะเราจะมาปรับใส่ในตารางแต่ละวันแบบไหนยังไงใช่ไหมดังนั้นพี่โหน่งก็เลยเอาคลิปนี้เลยค่ะมานำเสนอเป็นคลิปที่พี่โหน่งแชร์ประสบการณ์นะคะในการดูแลลูกชายพี่โหน่งน้องแมปนะในช่วงตลอดระยะเวลามาเนี่ยนะคะน้องก็สูงขึ้นทุกเดือนโดยการที่พี่โหน่งปรับทั้งเรื่องอาหารการนอนออกกำลังกายทำอะไรบ้างกินอะไรแค่ไหนอยู่ในคลิปนี้เลยค่ะสำหรับคลิปที่11เนี่ยมันมีที่มานะคะคือเวลาที่เราพูดเรื่องความสูงลูกเนี่ยเราจะมาคิดแค่ว่าเอ้ยจะทำไงให้ลูกสูงลูกสูงกินอะไรออกกำลังกายท่าไหนต้องนอนกี่โมงแค่นั้นไม่พอค่ะเราจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้ค่ะก็คือกระดูกปิด คือมันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะคะเวลาที่ร่างกายพัฒนาเต็มที่เนี่ยก็จะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะคะดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเรียกว่าเลี่ยงกระดูกปิดไปได้ค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราจะทำให้มันกระดูกปิดเร็วก็เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ชื่อคลิปมันอาจจะดูน่ากลัวไปนิดแต่ก็ควรที่จะรู้ไว้ก่อนนะคะ มาอันดับที่12ก็อย่างที่พี่โหน่งเกริ่นก่อนหน้านี้นะว่ากระดูกปิดมันคือวัฏจักรของชีวิตเราเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นพี่โหน่งก็เลยจำเป็นที่จะต้องแนะนำคลิปพิเศษนี้ในอันดับที่12ก็คือ5เทคนิครับมือกระดูกปิดค่ะคือกระดูกปิดแล้วน้องก็ยังสูงเพิ่มได้อีกถึงจะไม่มากก็ตาม 4-5 เซนบางคนก็ 6-7 เซนเลยก็มีนะคะมันไม่น้อยนะคะดังนั้นถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราเตรียมพร้อมได้ดีเรารับมือได้ดีกว่ามันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มความสูงหลังกระดูกปิดได้แต่หลายคนพลาดโอกาสด้วยความไม่รู้ดังนั้นคลิปนี้จำเป็นที่จะต้องดูไว้ก่อนอย่าดูหลังจากที่กระดูกบิดแล้วนะคะดูแต่เนิ่นๆจะช่วยให้เราเตรียมความพร้อมได้ดีมากขึ้นค่ะ โอเค 12 คลิปนี้ก็เป็น guideline ให้กับน้องๆ ให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ พี่โหน่งเชื่อว่ามันจะช่วยลดระยะเวลาไม่ต้องงงแล้วค่ะว่าจะเริ่มที่คลิปไหนดีนะคะ ไล่ไปเลยนะคะ ตั้งแต่คลิปที่ 1 ไปคลิปที่ 12 ช่องสังเวียนสูงวัยมันมีมากกว่า 50 คลิปเกี่ยวกับความสูง และคงจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะพี่โหน่งโฟกัสมาก ลูกชายพี่โหน่งก็กำลังอยู่ในช่วงสูงตอนนี้น้องเขาอายุ15เราก็ไม่รู้หรอกว่าช่วง 16 17 มันจะมีแบบอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ที่จะนำมาแชร์เรื่องราวให้น้องๆนะต่ออีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยคงจะแบบหนีไม่พ้นเรื่องของความสูงเนี่ยเพิ่มคลิปเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็ยังไงก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ดู playlist นี้จบ 12 คลิปแล้วถ้าสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษก็ลองค้นหาดูในช่องได้นะคะ พี่โหน่งเชื่อว่าจะมีหลายๆ คลิปที่จะตอบโจทย์ให้คุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ให้กับน้องๆ อย่าท้อค่ะ เพราะว่าท้อไม่ได้ช่วยน้องสูงขึ้นนะสู้ๆค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่กับพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ